เรื่องลูกหนูจอมซน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหนูจอมซุกซนตัวหนึ่ง มันชอบหนีออกไปเที่ยวนอกรังด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยู่บ่อยครั้ง เมื่อมันกลับมา ก็รีบเล่าเรื่องราวที่มันได้พบเห็นให้แม่หนูฟังด้วยความตื่นเต้น แม่จ๋า หนูไปพบกับสัตว์ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนตั้งสองตัวแน่ ตัวหนึ่งมีรูปร่างหน้าตาน่ากลัว และชอบส่งเสียงดัง ส่วนอีกตัวท่าทางใจดีและสุภาพมากๆ หนูเกือบจะได้เข้าไปคุยกับเขาแล้ว ถ้าเจ้าสัตว์ที่น่ากลัวตัวนั้นไม่ส่งเสียงร้องจนหนูตกใจ เลยต้องรีบวิ่งหนีกลับมาหาแม่นี่แหละ แล้วเจ้าสัตว์ที่หน้าตาน่ากลัวนั้น มีลักษณะหน้าตาอย่างไรเหรือลูก แม่หนูถาม โอ้ย ตัวมันสูงใหญ่มากเลยจ้ะแม่ มีขาสองขา มีปีกเหมือนนก แต่ขนาดใหญ่กว่า ชอบกระพือปีกแล้วโก่งคอส่งเสียง เอกเอกเอกอยู่บ่อยๆ และที่ปากของเขานะแม่ มันทั้งยาว ทั้งแหลม ถ้าโดนมันจิกเข้าเนี่ย ลูกของแม่ต้องแย่แน่ๆเลย ลูกหนูเล่าด้วยน้ำเสียงเจ้แจ้วให้แม่ของมันฟัง แล้วสัตว์อีกตัวหนึ่งที่ลูกบอกว่าท่าทางใจดีล่ะ มีรูปร่างลักษณะอย่างไรเหรอ แม่หนูถามต่อ อ๋อ เขามีรูปร่างคล้ายกับเรานี่แหละแม่ แต่เขาตัวโตกว่าเรามากเลย มีหูแบบเรา มีขนเรียบเป็นมัน ใต้จมูกมีขนคล้ายๆเราด้วย ดูแล้วน่ารักมากเลยจ้ะแม่ เขาชอบนั่งนิ่งๆ ปัดหางไปมา นานๆทีก็จะร้องเมียวเมียว เขาคงเป็นสัตว์ที่ใจดีมากเลยนะจ๊ะแม่ ลูกหนูเล่าด้วยความชื่นชมสัตว์ตัวนั้น ได้ยินดังนั้น แม่หนูก็ทำตาโต แล้วพูดว่า เจ้าเด็กน้อย เข้าใจผิดแล้วล่ะลูก เพราะสัตว์ตัวนี้คือแมว มันชอบกินพวกหนูอย่างเราที่สุดเลย ส่วนสัตว์ที่ลูกบอกว่าท่าทางน่ากลัวนั้น เรียกว่าไก่ ซึ่งไม่ทำอันตรายต่อหนูอย่างพวกเราหรอกนะ จำไว้ให้ดีนะลูก เราไม่สามารถตัดสินอุปนิสัยใจคอของใคร ได้จากรูปร่างหน้าตาลักษณะภายนอกหรอกนะ แต่ต้องดูจากการกระทำ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคุณค่าของใคร โดยดูเพียงแต่ลักษณะรูปลักษณ์ภายนอก ควรพิจารณาจากการกระทำและจิตใจภายใน และไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ